ครับสวัสดีครับช่อง LSM99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้เราจะไปที่สวีเดนออสเวนคานะครับเยอร์การ์เด้นเจอซิริอุสนะครับเวลาการแข่งขันเที่ยงคืนฮะผลงานพบกันมานะครับเป็นเยอร์การ์เด้นนะครับบุกไปเยือนซิริอุสชนะได้ 6-2 นะครับแล้วก็เป็นเยอร์การ์เด้นชนะซิริอุส 4-0 นะครับแล้วก็เป็นเยอร์การ์เด้นนะครับชนะซิริอุส 2-0 ครับเจอกันมา3เกมหลังครับเป็นเยอร์การ์เด้นนะฮะชนะซิริอุสได้ทั้งหมด3เกมฮะลดมองลงไป 4 5 6 เกมชนะรวดเลยนะครับยิงไปไม่ต่ำกว่า10ลูกนะฮะ ผลงาน3เกมหลังของเยอร์การ์เด้นนะครับบุกไปเยือนฮาฟสตัดนะครับเสมอ 0-0 นะครับกลับมาเล่นในบ้านนะครับชนะโอเรโบ 3-0 นะครับแล้วก็ไปเยือนเดเกฟอสเสมอ 2-2 นะครับ ด้าน3เกมหลังทีมเยือนนะฮะซีริอุสนะครับไปเยือนเมาโม่นะฮะโดนมาเละเทะ 4-0 นะครับนี่กลับมาเล่นในบ้านได้ฮะชนะมอร์บี้นะครับ 2-1 แล้วก็ไปเยือน แล้วก็เปิดบ้านแพ้ฮามามี่นะครับ 0-2 นะครับ3เกมหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้2ชนะ1นะครับตารางคะแนนตอนนี้ครับเยอร์การ์เด้นฮะอยู่อันดับ3แข่ง10เกมนะครับชนะ6เสมอ3แพ้1นะครับค่อนข้างดีนะได้16เสีย6เท่านั้นนะครับด้านซิริอุสนะครับอยู่อันดับ11นะฮะแข่งมาแล้ว10เกมชนะ3เกมเสมอ3แล้วก็แพ้4นะครับได้11เสีย18นะครับโอ้โหเสียเยอะมากนะครับมี12แต้มนะครับ คาดว่าเกมนะครับเจ้าบ้านเยอร์การ์เด้นครับผลงานภาพรวมช่วงหลังพวกเขาต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างแผ่วลงไปนะครับเกมในบ้านอย่างเดียวมองว่าค่อนข้างดีนะสถิติค่อนข้างดูแล้วใช้ได้เลยครับลงเล่นมา5เกมยังไม่แพ้ใครเลยในบ้านนะครับเก็บชัยได้ถึง4เกมด้วยกันนะขณะซิริอุสทีมเยือนนะครับผลงานภาพรวมช่วงหลังต้องบอกว่าดูกระท่อนกระแท่นนะครับเกมในลีก7เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดูแล้วนะครับวันนี้ต้องมาเยือนเยอร์การ์เด้นนะครับได้ที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีนะฮะมีโอกาสพลาดพลั้งสูงนะครับราคาเปิดมาที่เยอร์การ์เด้นต่อ1ลูกนะฮะแล้วก็ไหลเป็นลูกคู่ครับคิดว่าคู่นี้นะครับอยู่เยอร์การ์เด้นดีกว่าครับมีโอกาสชนะสูงนะครับลุ้นลูก2เอาเลยนะฮะคู่ที่2ครับเราจะไปที่ฮาฟสตัดนะครับเจอวาลเบิร์กนะฮะผลงานเข้ากันทั้ง2ทีมนะครับเป็นฮาฟสตัดนะครับเสมอวาลเบิร์ก 3-3 นะครับแล้วก็เป็นฮาฟสตัดชนะวาลเบิร์ก 2-1 นะฮะแล้วก็เป็นฮาฟสตัดนะครับชนะวาลเบิร์ก 3-2 นะครับเป็นฮาฟสตัดนะครับผลงานดูดีกว่าครับชนะ2เสมอ1นะฮะผลงาน3เกมหลังนะครับฮาฟสตัดนะครับ เปิดบ้านเสมอเยอร์การ์เด้น 0-0 แล้วก็ฮาฟสตัดไปเยือนฮาร์มามี่นะครับเสมอ 1-1 นะฮะแล้วก็เป็นฮาฟสตัดนะครับไปเยือนฮักเคนชนะไป 2-1 นะฮะด้าน3เกมหลังทีมเยือนนะครับเป็นโซน่านะเปิดบ้านชนะวาลเบิร์กนะฮะ 2-1 นะครับวาลเบิร์กเปิดบ้านเสมอคาม่า 1-1 แล้วก็วาลเบิร์กไปเยือนเฮลซิงบอร์กแพ้มา 2-0 นะครับ3เกมหลังเนี่ย แพ้2แล้วก็เสมอ1เท่านั้นนะครับไม่ค่อยดีเลยฮะ ตารางคะแนนตอนนี้นะครับฮาร์มสตัดอยู่อันดับ12นะครับแข่ง10ชนะ2เสมอ5แพ้3นะครับมี11แต้มเท่านั้นนะครับส่วนวาเบิร์ดอยู่รองบ๊วยนะแข่ง10ชนะ2เสมอ2แพ้6นะครับได้12เสีย20เลยนะฮะมี8แต้มเท่านั้นนะครับคาดว่าในเจ้าบ้านครับฮามสัตว์ผลงานภาพรวมช่วงหลังพวกเขาต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะเกมใน10เกมนะครับชนะ2เสมอ5แพ้3นะครับฟอร์มยังค่อนข้างกระดูกกระท่อนกระแท่นนะฮะขณะทีมเยือนวาเบิร์ดครับผลงานช่วงหลังพวกเขาก็ต้องบอกว่าฟอร์มดูป้อแป้นะครับเกมในลีก10เกมเนี่ยเก็บชัยได้เพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับและแพ้รวมกันฮะถึง6เกมครับ ได้น้อยกว่าเสียนะฮะเสียถึง20ตุงเลยนะฮะก็มองดูแล้วนะครับเกรดใกล้เคียงกันนะสำหรับคู่นี้นะ แต่ก็ดูว่าเจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับไปดูราคากันดีกว่า ราคาเปิดมาที่ฮามสัตนะครับต่อปปนะเมื่อวานบวก10นะครับวันนี้ไหลมาเป็นครึ่งลูกนะคู่นี้อยากต่อนะครับก็อยู่ราคาปปดีกว่าครับคิดว่ามีโอกาสชนะสูงครับจัดฮามสัตว์ราคาปปนะครับ ทีเด็ด2ตัวนะครับที่ฟุตบอลนะฮะสวีเดนออสเวนคานะครับคู่แรกนะครับให้อยู่เยอร์การ์เด้นนะครับคิดว่าชนะได้นะครับส่วนคู่ที่2ให้อยู่ฮัมสตัดนะครับเล่นในบ้านนะครับฟุตบอลสวีเดนนะครับเล่นในบ้านไว้ใจได้นะครับแนะนำเว็บดีๆครับ @lsmgo บริการดี24ชั่วโมงฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไปนูไว้หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ